มันมีความเพียรหย่อนเกินไปเนี่ย ไอเหตุที่มันตรงกันข้ามกับหดหู่มันคือปราโมทย์ ใช่ไหมและสังเวคะและสังเวช สังเวชเนี่ยมันได้แก่ อสังเวชสังเวชมันคืออะไรเนี่ย สังเวควัตถุ ทุกข์ ชาติทุกข์มันนึกถึงความเกิดเนี่ย พอไปนึกถึงเหล่านี้สังเวชไหม สังเวชแปลว่าอะไร คิดถึงว่าเราจะต้องไปเกิดเราจะต้องไปแก่เราจะต้องไปเจ็บเราจะต้องไปตายเราต้องไปจมในอบายภูมิเนี่ย หรือทุกข์เพราะมูลเหตุที่ทำในอดีต คือกรรมทำในอดีตก็ทำไปแล้วแก้ไขก็ไม่ได้แล้วรอรับผลอย่างเดียวเนี่ย พอคิดอย่างนี้แล้วเนี่ยมันรู้สึก เป็นยังไงเนี่ย คิดอย่างนี้หดหู่ไหม หรือว่ามีกำลังใจ เขาบอกเวลาใดท่านทั้งหลายเกิดความหดหู่เซ็งเนี่ย ให้ไปคิดว่าเราจะต้องไปเกิดเราจะต้องไปแก่เนี่ยตอนนี้ก็แก่ตอนนี้ก็ต้องไปเจ็บแล้วเราจะต้องไปตายเราต้องไปลงอบายภูมิอ่ะ แล้วกรรมที่ทำไม่ดีไว้ในอดีตก็เยอะ ทุกข์เพราะมูลเหตุที่ทำไว้ในอดีตเนี่ย ทุกข์ที่ต้องไปประสบในอนาคต และทุกข์ที่เกิดขึ้นจากการต้อง อะไร ประกอบอาชีพการงานในทุกข์ไหมแล้ว เนี่ยลองหยุดทำงานเนี่ยไม่มีกินกันเลยนะเนี่ยลองหยุดดิ รู้สึกหวั่นไหวหมดเลย ใช่ไหม เนี่ยไอ้มีแค่ท้องแค่นี้แหละ โอ้โหต้องหากินจังเลย แทบทุกคนเนี่ยที่ต่อยมีขนาดไหนไม่มีความมั่นใจทั้งนั้น ไม่มั่นใจแล้วต่อยมีแสนล้านก็ไม่มั่นใจ หวั่นไหว จะไปฝากไว้ที่ไหนเนี่ย มันหวั่นไหวไปหมดแหละ มันเกิดการเปลี่ยนแปลงการปกครองมันเรื่องกฎหมายเรื่องระบบทั้งหลายเหล่านี้ประเทศต่างๆเหล่านี้เรามองไม่ออกสถานการณ์ต่างๆเนี่ยดูเหมือนจะมั่นใจว่างั้นเถอะ ศึกษาใหญ่ระบบต่างๆใหญ่เนี่ยดิ้นอยู่นั่นแหละ ไม่เหลือ เรานึกว่าแต่ขอทานเนี่ย ขออภัยนะ นึกว่าขอทานเนี่ยที่ต้องแสวงหาอาหารเนี่ย คือเป็นทุกข์คือกลุ่มขอทานว่างั้น ที่ไหนได้ต่อให้รวยระดับไหน ก็เครียด ก็ทุกข์ในการแสวงหา คือถ้าเกิดขึ้นมาเป็นมนุษย์แล้ว ทุกข์ในการแสวงหาอาหารทั้งนั้น เนี่ยเขาให้พิจารณาเนี่ยสังเวคะแต่เนี้ยนั่นเวลาสังเวชเนี่ยในตามหลักคำสอนต่างๆเนี่ยให้พิจารณาในเรื่องนี้แล้วเกิดความสะเทือนใจ สะดุ้งสะเทือนเพราะอะไรหนึ่งโอตตัปปะ โอตตัปปะมันน่ากลัวนะ ที่เราทำกรรมไว้จะต้องไปเกิดเนี่ย ทำกรรมไว้จะต้องไปแก่ทำกรรมไว้ต้องเจ็บทำกรรมไว้ต้องตายทำกรรมไว้ต้องลงอบายภูมิเนี่ยน่ากลัว แล้วก็ที่ทำกรรมไว้ในอดีตนะยังจะต้องไปรับผลของกรรมเนี่ยไม่จบไม่สิ้นเนี่ย และในอนาคตด้วย แล้วเกิดมาแล้วก็ต้องดิ้นรนไม่จบไม่สิ้น เนี่ยลองเนี่ยเราอยู่ตรงเนี้ยลองเดินไปนิดหน่อยรถวิ่งไม่หยุดเลยทั้งวันทั้งคืน เขาหาอาหารกิน ดิ้นรน แต่ก่อนเนี่ย มันยังไม่ดิ้นขนาดนี้นะ เราบอกว่าตอนที่บ้านเมืองดูเหมือนไม่เจริญเนี่ย คนก็ทำกันนิดๆหน่อยๆก็ไปนอนหลับกันแล้ว แต่ทุกวันเนี่ยบอกบ้านเมืองเจริญแล้วเศรษฐกิจดีแล้วว่างั้น ก็คือ กระตุ้นให้เกิดความโลภ เมื่อมีความโลภมากๆแล้วก็จะได้มีการหากิน เอาของมาขาย ดิ้นรนกระเสือกกระสนคือให้คนไม่หยุดเนี่ย จนรู้สึกว่ามีเสียงทั้งกลางวันกลางคืนไม่หยุดไม่หย่อนนั่นแหละก็เรียกเศรษฐกิจดี ก็คือ ให้ทุกข์ในการแสวงหาอาหารเนี่ยมันบีบคั้นให้หนัก บวชเป็นพระก็ไม่เว้น บวชเป็นพระเนี่ยแต่ก่อนก็แค่หาอาหารนิดๆหน่อยๆ เดี๋ยวนี้คุณต้องสร้างวัด คุณต้องสร้างสิ่งต่างๆอีกเยอะ สร้างเสร็จแล้วไม่มีเงินไปดูแลในเรื่องค่าน้ำค่าไฟ ตนุบำรุงมึงต้องดิ้น แต่ก่อนมันอยู่แต่ปามป่าใช่ไหมไม่ต้องไปดิ้นอะไรเยอะเนี่ยเดี๋ยวนี้เอา ขอไฟนะ ก็ไปทำแข่งใครก็ไม่รู้แต่เนี้ย แล้วทำมาแล้ว แล้ววัดที่เป็นป่าเขาไม่อยู่อาตมาไม่อยู่วัดที่เขาสร้างไว้แบบนี้โอ้ตายเลยแต่นี้ เข้าใจยัง นี่ไง ทุกข์ไหมล่ะ ทุกข์ เดี๋ยว วันที่27ก็ต้องยกช่อฟ้า แล้วขอไป ยกฉัตรสุวรรณฉัตรที่เจดีย์ ฉัตรเก่าชำรุด ทุกข์ไหมล่ะ ทุกข์ แต่ถ้าทำให้มันเป็นกุศลก็ว่าไป แต่บางคนไม่เลย หน้าดำคล้ำเครียด เนี่ยไฟสว่างเนี่ย ค่าใช้จ่ายทั้งนั้น ใช่ไหมเรา แสวงหาอาหาร เหนื่อยไหม การดูแลขันธ์ห้าเหนื่อยไม่เหนื่อย ให้พิจารณาอย่างนี้แล้วจะเกิดอะไร สังเวคญาณนะ เมื่อเกิดสังเวชแล้วเนี่ย อะไรเกิดต่อแต่เนี้ย มันหายหดหู่ไหม ทีนี้นึกคนที่มีอาการ เหนื่อยและท้อ วิธีการก็คือให้มันไปแต่งงานแล้วมีลูก โอ้ยแต่เนี้ยมันเดดเป็นม้าเลยแต่เนี้ย เหมือนกินยาบ้าเข้าไปเลยเนี่ยมันวิ่งใหญ่ แล้วก็ให้มันมีลูกหลายๆคน ว่าไงโยมผม ให้มีสัก โอ้มันดิ้นใหญ่เลยแต่เนี้ยเนี่ยไม่มีเขาบอกไม่มีเวลาท้อเลยว่างั้น ไม่มีเวลาหดหู่เลยต้องดิ้นตลอดมันกินทุกวันเนี่ย กินไม่พอกินแล้วก็ถ่ายออกโอ้ มันกินใหม่อยู่เรื่อยใช่ไหม กินก็ถ่ายออกกินก็ถ่ายออกกินก็ถ่ายออกนี่แค่กินอย่างเดียวนะไม่ต้องหาผ้ามาให้มันนุ่งอีกหาที่อยู่ให้อีกหายาอีกเพราะมันดิ้นใหญ่ท่านี้ หายกุ้มไหม มันดิ้นนะ จริงๆมันทุกข์นั่นแหละ ดิ้นกระเสือกกระสนใหญ่ ฉะนั้นปัญหาเนี่ยมันทำให้คนดิ้นกระเสือกกระสน คือทั้งหมดอย่างเงี้ยจริงๆก็คือว่าท่านให้พิจารณานี่ทำที่เป็นเหตุให้เกิดความแกล้วกล้าอาหารให้เกิดความเพียร เช่นกรรมะเกี่ยวกับการงานเนี่ย การงานอย่างใดอย่างหนึ่งที่ทำเสร็จไปแล้วการงานอย่างใดอย่างหนึ่งที่กำลังลงมือทำเนี่ย คิดอย่างนี้แล้วมันจะเกิดความเพียรได้ยังไงในการงานเสร็จไปแล้วเนี่ย คือในยามที่ทำงานอยู่เนี่ยทำงานเสร็จใหม่ๆมันเหนื่อยไหม นอนดีกว่าคิดอย่างเงี้ย มันไม่เกิดวิริยะ ในขณะที่ทำงานเนี่ยการจะเจริญสติปัฏฐานเป็นต้นมันทำได้ไม่สะดวก อย่างนั้นเลย เราจะเร่งขวนขวายอย่างนี้เป็นต้น ไอ้ตรงนี้ได้บอกรายละเอียดไปแล้วแต่ต้องการบอกว่า ไอ้ตัวปีติและปัญญา ทั้งหลายเหล่านี้เป็นต้นเหล่านี้ ฉะนั้นเมื่อ ในสมัยนั้นเนี่ย ถามว่าเวลาเกิดสังเวชแล้วขอไปเวลาเกิดหดหู่แล้วเนี่ย ให้ทำจิตให้สงบได้ไหม ถ้าตอนที่จิตหดหู่ก็ให้จิตให้ทำจิตให้สงบให้ฝึกสมาธิ แล้วก็ให้วางใจ เป็นกลางทำอย่างนี้ถูกต้องหรือผิด ยามจิตหดหู่ถ้ายิ่งไปนั่งสมาธิเป็นยังไง ตอบโจทย์ไหม ตอบหรือไม่ตอบ เพราะอะไรมาแจงทำไมไม่ตอบ ทำไมไม่ตอบโจทย์
มันก็ หลับไปเลยเจ้าค่ะ มันก็จะไม่ถูกเพราะว่ามันเป็นธรรมที่ ไม่ได้ช่วยให้จิตมันยกจิตขึ้นเจ้าค่ะยิ่งไปทำสมาธิหรือว่าไปทำให้เกิดอุเบกขามันก็ยิ่งจิตมันยิ่งตกลงเจ้าค่ะ
ยิ่งหดหู่ใหญ่ หลายๆคนบอกว่าไปทำสมาธิที่ยามหดหู่อะไรเงี้ยอันนี้ผิดเลย ต้องไปทำอะไร ปีติ
ปีติแล้วก็ธรรมวิจยะ
ความ วิจัยความเพียรได้ใช้ความเพียรใช้ปีติใช้ การปัญญาเข้าไปวิจัยแยกแยะ มันเป็นการยกจิตถอนจิตออกจากความหดหู่ท่านอุปมาเหมือนเวลาไฟมันก็ค่อย มอดใกล้จะดับเนี่ย แต่เราต้องการแสงสว่างต้องการความร้อนเนี่ยมันต้องหาหญ้าแห้งใส่เข้าไป ตอนนี้มันมอดแล้วสภาพจิตมันหดหู่มันเซ็งมันเบื่อหน่ายมันท้อมันไปไม่เป็นเนี่ยมันทิ้งตัวเนี่ย เวลานั้นน่ะต้องให้เหตุปัจจัยของความแกล้วกล้าอาถรรพ์ วิธีคิด ถ้าเป็นพระก็ เราเป็น สมณะเชื้อสายของพระพุทธเจ้าเนี่ย ใช่ไหม พุทธเจ้านั้นเป็นผู้ที่มากด้วยความเพียรหรือหย่อนความเพียรว่างั้นโอ้มากด้วยความเพียร พุทธเจ้านั้นมีปัญญาหรือไม่มีปัญญามี พุทธเจ้านั้นเป็นบุคคลที่มีปราโมทย์ปีติ ฉะนั้นการที่เรามาทำตรงกันข้ามที่พุทธเจ้าบอกนี่ไม่ควรแก่เราเลยว่างั้น ไหวไหมคิดแค่นี้ออกได้ไหม ปลุกเร้าตัวเองแบบนี้ออกได้ไหม จะตายอยู่แล้วมามัวหดหู่ท้อแท้กุศลก็ไม่ได้เกิดมันไม่ควรแก่เราแล้วอย่างนี้เป็นต้นใช่ไหม เดี๋ยวลูกปาดวันนี้ท่องได้เท่าไหร่ จำหน้าไม่ค่อยได้เดี๋ยวก็ทำผมทรงใหม่มัน
เพิ่งจะได้ 8,200ค่ะ
อ๋อได้ 8,200 โอ้โหแค่ 8,200 ก็ดีกว่าป้าดีกว่าปู่เยอะ <laughs> ป้ายังไปไม่ถึงพันเลยบางคนเมื่อตอนเนี้ย พอดีเอาโยมมานั่งพระมานั่งระลึก กำลังทำพุทธา